ภาพยนตร์แอคชั่นกราดยิงสุดมันจากเม็กซิโกปี สองพันยี่สิบห้า บุกเดือดฝ่าชายแดน มาถึงแล้ววันนี้ ภาพยนตร์สร้างจากเรื่องจริง ฉากแอคชั่นระห่ำสุดตื่นเต้นและสมจริงอย่างมาก คอหนังสงครามไม่ควรพลาดภาพยนตร์สุดมันเรื่องนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อร้อยเอกเกโรแห่งหน่วยรบพิเศษเม็กซิโกกำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลาพักผ่อนอันแสนหายากในบาร์ ตอนที่กำลังจะออกไปข้างนอกผมก็เจอกับนักเลงท้องถิ่นใจร้ายกลุ่มหนึ่ง พวกมันกำลังจะลักพาตัวแม่ลูกผู้น่าสงสารคู่หนึ่ง นายทหารรีบเข้าไปห้ามโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง และโกหกว่าตัวเองเป็นเพื่อนของพวกเธอ หัวหน้าแก๊งเล็กๆรู้สึกว่าเขาขวางหูขวางตา จึงสั่งให้ลูกน้องจัดการเขาเสีย แต่เพียงพริบตาเดียว นายทหารก็สามารถควบคุมหัวหน้าแก๊งเล็กๆได้แล้ว ทันใดนั้นก็มีกลุ่มชายถือปืนปรากฏตัวขึ้นด้านหลัง พวกเขาคือตำรวจท้องที่ ร้อยเอกแสดงตัวว่าเป็นทหารให้พวกเขาดู และโยนบัตรประจำตัวลงพื้น สารวัตรหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นของจริง จึงรีบแสดงความเคารพเขาในทันที แต่ร้อยเอกก็ให้เกียรติเขา โดยมอบหมายให้เขารับผิดชอบสถานการณ์ตึงเครียดในตอนนี้ นายอำเภอสั่งให้พวกนอกกฎหมายวางอาวุธ แล้วจับกุมพวกเขาทั้งหมดกลับไปที่สถานีตำรวจ ผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวบอกกับสารวัตรว่า พวกเธอได้ค้นพบหลุมฝังศพ จึงทำให้ถูกพวกนอกกฎหมายไล่ล่า ทางตำรวจจึงส่งคนไปตรวจสอบทันที และได้พบกับภาพที่น่าตกใจ มีศพถูกฝังอยู่ใต้ดินหลายสิบศพ และพวกเขาทั้งหมดถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยม ดูจากเสื้อผ้าที่ศพสวมใส่ พวกเขาทั้งหมดเป็นทหารเม็กซิกันที่หายสาบสูญไป ทหารเหล่านี้หายตัวไประหว่างการไล่ล่าพ่อค้ายา ไม่คิดเลยว่าจะถูกแก๊งอันธพาลฆ่าอย่างโหดเหี้ยมไปนานแล้ว ไอ้หัวเล็กเพิ่งเข้าไปในสถานีตำรวจ ก็ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกแทบจะทันที เพราะหัวหน้าของมันมีอิทธิพลมาก มีคนใหญ่คนโตคอยหนุน หลังเขาอยู่ที่สถานีตำรวจ เขาสั่งให้ลูกน้องบุกไปที่บ้านของแม่ลูกคู่นั้น และจับกุมพวกเธออย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันทางกองทัพได้ยืนยันตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน ในวงการเรียกเขาว่าเฮียหัวโล้น ภายนอกเฮียหัวโล้นทำธุรกิจร้านอาหารทะเล แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นมือขวาของหัวหน้าแก๊งมาเฟีย กองทัพจึงตัดสินใจที่จะจับกุมเขาก่อน แล้วจึงรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม พวกเขาจัดให้สมาชิกทีมบางคนแฝงตัวเข้าไปในร้านอาหารก่อน รายงานสถานการณ์ภายในแบบเรียลไทม์ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมทหารก็เริ่มปฏิบัติการ แต่หัวหน้าแก๊งกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย เมื่อทหารบุกเข้าไปในร้านอาหาร สมาชิกในทีมที่อยู่ข้างในก็ชักอาวุธออกมา ผู้อันธพาลไม่ทันได้ตั้งตัว โดนเจาะหัวกันหมดแล้ว ตอนนี้สู้ตรงๆแทบไม่มีโอกาสชนะเลย หัวหน้าเลยต้องสั่งให้ลูกน้องวางอาวุธลง แบบนี้ร้อยโทก็เลยไม่ต้องเสียกระสุนสักนัด ก็จับลูกน้องคนสำคัญของหัวหน้าแก๊งได้ กำลังจะเอาหัวหน้าขึ้นเรือยอชต์เพื่อย้ายตัว จู่ๆก็มีลูกน้องอีกคนโผล่มาจากในรถ หวังจะฆ่าพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัว ฉันจะคุ้มกันเอง ที่แท้ท่านร้อยเอกก็จัดพลซุ่มยิงไว้ด้วย อย่างว่าแหละวางแผนซับซ้อนจริงๆ ภาพตัดมาที่หัวหน้าแก๊งมาเฟีย เขานัดเจอกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพราะเขาติดสินบนท่านรัฐมนตรีไว้ก่อนแล้ว บอกว่าจะกำจัดท่านร้อยเอกและลูกน้องให้หมด ท่านรัฐมนตรีหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา สามารถดักฟังการโทรทั้งหมดจากโทรศัพท์มือถือของร้อยเอกได้ นี่มันของดีจริงๆ ด้วยสิ่งนี้ เจ้าพ่อจะรู้ความเคลื่อนไหวของร้อยเอกได้หมด เงินนี้มันหาง่ายจริงๆ ท่านรัฐมนตรีออกจากที่เกิดเหตุด้วยความพอใจ หารู้ไม่ว่าเจ้าพ่อได้สั่งลูกน้องคนสนิทให้แอบถ่ายภาพกระบวนการซื้อขายทั้งหมดจากระยะไกล ทหารกลุ่มนี้กำลังขับรถไปพักผ่อนที่ชายหาด รถเพิ่งจะทรงตัวได้ ศัตรูก็เริ่มยิงใส่พวกเขาอย่างบ้าคลั่ง นายร้อยฝากกระสุนเข้าไปเหยียบคันเร่ง ชนศัตรูจนล้มลงกับพื้น ลูกทีมรีบลงจากรถ และต่อสู้กับศัตรูอย่างดุเดือด ถึงแม้ว่าศัตรูจะโหดเหี้ยมมาก โชคร้ายที่พวกมันต้องเจอกับหน่วยรบพิเศษเม็กซิโก เลยโดนอัดจนเละไม่เป็นท่าในเวลาอันรวดเร็ว เหล่าสมาชิกทีมของเรามีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็ว และทำงานประสานงานกันอย่างดี จึงสามารถแก้ไขวิกฤตได้อย่างง่ายดาย ดูเหมือนว่ากลุ่มโจรพวกนี้เตรียมการมาอย่างดี ต้องมีคนทรยศและบอกที่ซ่อนของพวกเราแน่ๆ สมาชิกทีมรีบปลดอุปกรณ์ต่างๆจากตัวโจร แล้วนำมาสวมใส่เพื่อเตรียมพร้อมรบ ไม่นานนักก็มีกลุ่มลูกน้องปรากฏตัวขึ้นอีก พุ่งเข้ามาแล้วก็เริ่มยิงสาดกระสุนใส่พวกเขาอย่างบ้าคลั่ง คนที่นำกลุ่มนั้นก็คือหัวหน้ากลุ่มเล็ก เจ้าพ่อสั่งให้เขากำจัดพวกเขาตรงนี้ ฝ่ายตรงข้ามยิงดุเดือดมาก ลูกทีมของผมถูกบีบให้ต้องหลบขึ้นไปบนเขา และไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะโผล่หัวออกมาดู หัวหน้ากลุ่มเล็กเห็นว่าพวกเขาเสียเปรียบ นำลูกน้องบุกเข้าไป พวกเรายิงใส่ศัตรูไม่หยุด เพื่อสร้างโอกาสให้พลซุ่มยิง ยังไม่ทันได้สูบบุหรี่หมดมวนเลย ลูกน้องก็ลงไปนอนกองกับพื้นหมดแล้ว หัวหน้าเล็กก็โดนยิงไปนัดหนึ่ง แต่เขายังไม่ยอมแพ้ รีบสูดผงสีแดงเข้าไปหนึ่งอึก แล้วก็รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ขว้างระเบิดมือใส่พวกเขา ลูกทีมตอบสนองอย่างรวดเร็ว กระโดดออกจากรัศมีการระเบิดได้ทันเวลา เมื่อภัยคุกคามถูกกำจัดพวกเขารีบวิ่งเข้าไป นายร้อยเค้นถามว่าใครเป็นคนทรยศพวกเขา แต่น่าเสียดายหัวหน้าตัวเล็กสิ้นใจไปแล้ว เนื่องจากรถถูกทำลายทั้งหมด การเปิดเผยตัวตนบนถนนเป็นเรื่องอันตรายมาก พวกเขาตัดสินใจมุดเข้าไปในป่า และเดินเท้าไปยังจุดตรวจที่ใกล้ที่สุด ไม่นานนักกลุ่มผู้ไล่ล่าอีกกลุ่มก็ตามมา พวกนี้ไม่ง่ายที่จะรับมือ พวกเขาเป็นทหารรับจ้างที่เจ้าพ่อมาเฟียจ้างมา พลซุ่มยิงต้องการทดสอบฝีมือของพวกเขา จึงรีบชักปืนออกมาและเหนี่ยวไกไม่คิดเลยว่าจะจัดการได้ถึงสองคน ฝ่ายตรงข้ามคนเยอะเกินไปไม่เหมาะที่จะสู้ตรงๆ นายร้อยรีบพาทุกคนหนี ระหว่างทางพวกเขาหยุดที่ถ้ำแห่งหนึ่ง นายร้อยคิดแผนการดีๆ ได้ หลังจากเตรียมการเสร็จ ก็แค่รอให้ทหารฝ่ายตรงข้ามเดินเข้ามาในวงล้อม ทหารฝ่ายตรงข้ามยิงปืนมาทางนายร้อยไม่หยุด หารู้ไม่ว่าพลซุ่มยิงซ่อนอยู่ด้านข้าง ยิงเก็บไปได้อีกหนึ่งราย การถูกโอบล้อมจากทั้งสองด้านนั้นเป็นสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างมาก พวกโจรต่างแตกตื่นหนีเข้าไปในถ้ำ ลูกทีมที่อยู่ในถ้ำต่างรอคอยพวกมันอยู่ก่อนแล้ว เสียงปืนดังปังๆดังมาจากปากถ้ำทันที หลังจากจบสิ้นนายร้อยต้องการเข้าไปตรวจสอบ แต่หัวหน้าแก๊งหญิงกลับพุ่งออกมาอย่างไม่คาดคิด ยิงพลซุ่มยิงร่วงไปเลย นายร้อยยิงใส่เธอไม่ยั้ง แต่เธอก็วิ่งเร็วเหมือนกระต่าย ทันใดนั้นลูกทีมสามคนก็ออกมาจากหลุม ถึงแม้เพื่อนคนหนึ่งจะได้รับบาดเจ็บ แต่โชคดีที่ทุกคนรอดชีวิต สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือต้องรีบหาจุดตรวจ ลูกทีมทั้งหมดก็ออกเดินทางต่อทันที ระหว่างทางเจอบ้านคนหลังหนึ่ง พวกเราเดินมาไกลแล้วทั้งเหนื่อยทั้งหิว เลยตัดสินใจแอบเข้าไปหาเสบียง ตอนนั้นเองเจ้านายใหญ่ก็ตามมาทัน มันพาลูกน้องมาตั้งหลายสิบคน แถมยังมีคนขนอาวุธมาด้วย ดูท่าถ้าไม่ฆ่ามันให้ตาย เจ้านายใหญ่คงไม่ยอมเลิกราแน่ เด็กสาวเพิ่งเอาแมกกาซีนใหม่มาให้ทหารผ่านศึก หลบไป วิ่งเร็ว ทหารผ่านศึกสละชีวิตตัวเองไปพร้อมกับสาวกของ ความโศกเศร้าปกคลุมหน่วยรบในทันที พวกเขาไม่เพียงแต่สูญเสียเพื่อนร่วมรบไปหนึ่งนาย แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะโศกเศร้า หัวหน้าแก๊งได้ล้อมบ้านไว้หมดแล้ว และยังเอาปืนกลหนักออกมาอีก เตรียมจะยิงพวกเขาให้เป็นรังผึ้ง พวกเขารีบคว่ำโซฟาและโต๊ะ เพื่อใช้เป็นที่กำบังชั่วคราวจากกระสุน ขึ้นลำกล้อง ยิง ใช่แล้ว ไอ้ทหารบัดซบ วันนี้พวกแกตายแน่ลูกน้องของโรตูยิงหมดแล้ว นายร้อยสั่งโต้กลับทันที ลูกน้องฉันตายไปอีกหลายคน หัวหน้าแก๊งโกรธจัด เร่งลูกน้องให้บุกอย่างบ้าคลั่ง หัวหน้าแก๊งคว้าปืนกลมากราดยิง แต่น่าเสียดายยิงได้ไม่นานก็หมดกระสุน เขาสั่งให้ลูกน้องเอาแมกกาซีนมาให้โดนร้อยเอกยิงล้มลงกองกับพื้น ตำแหน่งนี้เปิดโล่งเกินไป เจ้าพ่อรีบหลบไป เห็นอีกฝ่ายจนตรอกแล้ว ลูกทีมก็ออกมาจากห้อง เตรียมจะให้เจ้าพ่อยอมแพ้ แต่เขากลับพุ่งออกมาแล้วยิงอีกหลายนัด ไม่คิดว่าจะยิงโดนคนซุ่มยิง ครั้งนี้เทพีแห่งโชคไม่อยู่ข้างเขา กระสุนถูกที่คอของเขา และเขาก็ตายอย่างกล้าหาญในเวลาไม่นาน หัวหน้าแก๊งรู้ว่าเขาไม่มีโอกาสชนะแล้ว ดังนั้นเขาจึงยอมยกมือขึ้นยอมแพ้ เพราะพันตรีและคนอื่นๆเป็นทหาร พวกเขาทำร้ายคนที่ไม่มีอาวุธไม่ได้ หัวหน้าแก๊งขอให้ส่งตัวเขาเข้าคุก และยังเยาะเย้ยถากถางดูถูกพวกเขาอย่างไร้กาจ ไอ้สารเลวนี่มันน่าตายชะมัด มันฆ่าเพื่อนร่วมรบของพวกเขาไปสองคน เหล่าทหารอยากจะหั่นมันเป็นชิ้นๆ แต่ด้วยข้อบังคับทางทหาร พวกเขาก็ยังไม่เหนี่ยวไก การไม่ฆ่าแกไม่ได้หมายความว่าจะซ้อมแกไม่ได้ นายร้อยวางอาวุธลง ซ้อมหัวหน้าแก๊งจนหน้าเละ จากนั้นฉันก็เอาใบมีดจ่อคอเขา แล้วพูดกับเขาด้วยความเกรี้ยวกราด ฉันจะฆ่าแก มันจะไม่ง่ายแบบนั้นหรอกไอ้สารเลว แกต้องชดใช้แน่ เพราะแกทำให้หน่วยรบพิเศษโกรธแล้ว ในที่สุดวิกฤตก็คลี่คลายลงเสียที แต่พวกเขาก็สูญเสียเพื่อนร่วมรบผู้มีค่าไปสองคน เมื่อฟ้าสางกองทัพก็พบพวกเขา และได้ใช้เฮลิคอปเตอร์พาคนที่เหลือกลับบ้าน เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ